สวัสดีค่ะ ชื่อพาเพลินกนกรัตน์มณี ชื่อเล่นชื่อเพลิน มาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ตอนนี้ติด CommDe จุฬาค่ะ CommDe ก็คือ Communication Design ก็สอนเกี่ยวกับพวกดีไซน์ต่างๆ ทุกอย่างเลย ก็คือมีทั้งกราฟิก ทั้งแบบว่าออกแบบเป็นชิ้นงานจริง เป็นแบบ typography หรือทำเป็น motion design ก็มีเหมือนกัน ส่วนจบมาทำอะไรจากที่เห็นรุ่นพี่จบมาก็หลายๆคนก็เป็นนักกราฟิก บางคนก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ บางคนก็ไปทำงานเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวไปเลยค่ะ ตอนแรกก็อยากเข้าเป็นสถาปัตย์แบบสถาปัตย์หลักเลย แต่เหมือนทีเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบตัวเองไม่ได้ชอบแบบชอบตึกหรือว่าอะไรที่แบบต้องมานั่งคำนวณ fix เป็นตัวเลขเลยหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยลองหาอีกแนวนึง ก็คือมาเจอกับ CommDe ซึ่งเป็นดีไซน์ที่แบบว่าหลากหลายด้านมาก ก็เลยแบบว่าสนใจแล้วก็ไปลองดูพวก exhibition ของพี่ๆค่ะ ก็เลยอยากทำงานเกี่ยวกับด้านนี้บ้าง ตั้งแต่ตอนม สาม ขึ้นม สี่ แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้แบบว่ามาทำพวกคะแนนภาษาอังกฤษหรือเลขอะไรอย่างนี้ ก็เตรียมแค่ port ไปก่อน แล้วพอขึ้นม ห้า ก็ถึงมาเริ่มเรียน SAT ค่ะ ก็คือหนูใช้คะแนน SAT ในการยื่นเข้าไป มันมีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ก็คือมีทั้ง SAT TOEFL IELTS หรือว่า CU-TEP อะไรพวกนี้ก็ได้ ถ้าเป็นเลขก็มี SAT กับ CU-AT ค่ะ CommDe ไม่ใช้ CU-TAT รู้จักที่นี่ตั้งแต่เด็กค่ะ มาเรียนกับเพื่อน แล้วก็คุณแม่แนะนำมา ก็เลือกเรียนที่นี่เพราะว่ามีหลายคอร์ส ตั้งแต่สอน basic เลยจนถึง advance ก็เลยชอบที่นี่ค่ะ สนุกค่ะ ก็ตอนนั้นคือหนูเรียนทั้งเป็นคอร์สที่เป็น self เป็น SAT Eng Advanced ด้วย ก็สนุกค่ะ แล้วทีนี้ก็มาเรียนเป็นติวปิดตึก แล้วก็มาเรียนก็ได้เทคนิคกลับไปเยอะมากค่ะ แล้วก็เอาไปอ่านเองด้วย ก็มีเทคนิคแบบว่าที่เป็นทำ reading เป็น สิบสาม นาที สิบห้า นาทีอะไรแบบนี้ ชอบเรียนกับพี่กิฟตรงที่ว่าพี่กิฟรู้มีคำศัพท์เยอะมาก แล้วก็แบบว่าพี่กิฟก็ตลกอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่ารู้สึก entertain ดี พี่นันก็ตลกมาก ก็ entertain เหมือนกัน แล้วก็แบบว่าได้ความรู้เยอะมากกับการที่แบบว่าเขาตลกแล้วก็ entertain ให้เรา พี่แบงค์ก็สอนสนุกค่ะ ก็คือทั้งสามคนเนี่ยก็สอนสนุกแล้วก็ได้คำศัพท์ได้แบบว่า grammar เยอะดีอะไรอย่างเงี้ย มี trick ที่เป็นทำ reading ค่ะ คือ reading ของ SAT มันจะมีหลาย passage เขาจะบอกว่า passage นี้เกี่ยวกับอันนี้ควรทำแบบกี่นาที ก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนหนูได้อัพคะแนนด้วย แล้วก็แบบว่าได้ทำให้แบบให้ทัน ก็คือเราจะต้องเตรียมพวกเอ่อ Interview กับ skill test ให้ดีก็คือเป็นสอบสัมภาษณ์กับสอบปฏิบัติแบบว่าวาดรูปอะไรแบบนี้ ที่เป็น skill test ก็จะยากนิดนึงคือเราต้องแบบว่าตีความโจทย์ให้ได้เราอาจจะต้องแบบว่านำเสนอผลงานชิ้นนั้นออกมาให้เป็นตัวเองได้มากที่สุด ก็จะมี สอง โจทย์ โจทย์ละชั่วโมง ก็ให้เราวาดรูปตามที่เขาบอก หรือว่าเอาผลงานมาเป็น prop ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ค่ะ ปกติอะรุ่นพี่ปีอื่นๆนะคะเขาจะได้ไปสอบที่ตัวคณะจริงๆ ใช่ไหมแต่ว่าของหนูอะมันติดโควิด ก็เลยจะต้องสอบเป็นแบบซูมออนไลน์ ก็จะมีโดนถามเกี่ยวกับ port ก็ให้เราแบบว่าเลือกงานมาหนึ่งงาน ก็คือเป็นงานจริงที่เรามีอยู่ข้างตัว ก็เอามาอธิบายว่าแบบงานชิ้นนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรทำไมถึงทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบว่า ถามเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวเรานิดหน่อย แล้วก็อย่างหนูก็โดนถามเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนด้วยว่าหนูแบบอยู่ ประจำเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ port นั้นก็จะเป็น port ที่ต้องแสดงถึงความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็หนูเลยเลือกหยิบจากหัวข้อหรือแบบ interest ใกล้ๆตัวหนู เอามาทำออกมาเป็นชิ้นงานค่ะ ใน port หนูส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าเป็นงานกราฟิกค่ะ เป็นทำในคอมพิวเตอร์ บางงานก็จะเป็นวาดรูปแล้วก็สแกนไป บางงานก็เป็นแบบชิ้นงานจริงๆ แล้วก็ถ่ายรูปลง port ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้า CommDe นะคะ ก็เวลาทำ port หรือว่า skill test ก็ควรจะทำให้เป็นตัวเองได้มากที่สุด ควรจะรู้จักตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าจริงๆ แล้วเราชอบอะไรเราเป็นยังไง แล้วก็เวลาสัมภาษณ์ก็เตรียมตัวดีๆ แบบฝึกพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับใครที่แบบตั้งใจจะเข้า CommDe จริง ๆ แล้วอ่ะก็ควรจะพยายามแล้วก็มุ่งมั่นให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็สู้ๆนะคะ